สวัสดีครับ YouTube และผู้ชมทุกท่านครับวันนี้แล้วก็มาอยู่กันในรายการ Obito TV แล้วก็มาอยู่กันในเกม Divorcer Piece แต่นะซึ่งในวันนี้ก็จะมาสอนทำดาบ Ichigo นะฮะอ่าแล้วก็มีโค้ดมาแจกด้วยก็คือสองโค้ดนี้นะผู้ชมก็ใส่ได้เลยก่อนที่จะหมดอายุไปนะฮะก่อนจะรับชมขอแนะนำร้านนี้เลย Salad Bux ร้านรับเติม Robux ราคาถูกมีบริการกด game pass rate ห้าส่งของไวปลอดภัยแน่นอนหากใครสนใจลิงก์อยู่ใต้ล่างคลิปนะฮะเอาละครับก็ขอบคุณ ไอ ดี จากน้องคนนี้นะ เอส เอส อาร์ นะครับเจ้าของ ไอ ดี ที่ให้พี่ยืมรีวิวนะครับนี่ฮะทักมาให้ยืมเลยนะฮะแม่ใจละหลายด้วยน้องนะโอเคก็เดี๋ยวเรามารับชมกันดีกว่าว่าดาบเนี่ยทำยังไงนะผู้ชมซึ่งไม่ต้องใช้แรงนะแรงที่ทุกคนแบบรู้สึกโอ้ยรู้สึกแบบยากยากนะครับนี่ฮะอ่าสำหรับมือใหม่ดีใจด้วยนะเพราะว่ามันไม่ใช้แรงนะครับอ่ะมาดูกันเลยครับคุณผู้ชมอ่า เอ พี ซี การคราฟนะครับจะอยู่ที่เกาะเลเวลแปดร้อยนะฮะอ่าเกาะเลเวลแปดร้อยนะครับ เอ พี ซี ตัวนี้มันจะชื่อว่าลูเคียนะครับนี่มาที่นี่สิ่งที่เราก็ต้องหาเลยก็คือนี่ฮะอันแรกเลยคืออาซาชินะครับหนึ่งชิ้นได้จากการตีบอส Ichigo อันที่สองคือป้ายยมทูตนะครับเออป้ายยมทูตนะครับหาจากการตีบอส Ichigo หนึ่งอันนะครับอันที่สามคือ Hollow Mask ได้จากการตีพวก monster Hollow นะครับผมนี่ฮะส่วนอันที่ห้าครับก็คือนี่นะฮะมันเป็นเผ่าเราต้องไปหาที่สุ่มเผ่ามาแล้วก็สุ่มเผ่าให้ได้เผ่านี้ ชินิกามินะครับผมนี่ฮะเราต้องสุ่มเผ่าให้ได้นะครับนะหลายคนเนี่ยอาจจะไม่รู้ว่าทำยังไงมามันเริ่มสอนกันดีกว่าครับคุณผู้ชมอ่ะก่อนจะรับชมก็ฝากกดไลค์กดไลค์คลิปนี้ไม่เกินแน่นอนนะฮะอ่ะมาเริ่มรับชมกันเลยดีกว่าเอาแหละเอาแหละเดี๋ยวเรามาเริ่มสอนกันดีกว่านะครับนะสิ่งที่เราต้องมีเลยคือเผ่านะคุณผู้ชมนี่ให้เราไปหาที่สุ่มเผ่ามานะมันชื่อว่าเลดรีโลนะฮะนี่ฮะเราวิธีการได้เลยคือการตกปลานะคุณผู้ชมหรือว่าเปิดกล่องไอ้พวกเนี้ยนะครับผมเนี่ยไอ้กล่องพวกเนี้ยนะครับผมก็มีโอกาสได้นะครับหรือว่าจะไปสุ่มไอเทมตรงนี้ก็ได้นะครับก็จะมีโอกาสได้ที่สุ่มเผ่านะครับนะไม่แน่ใจว่ามัน drop หรือเปล่าเดี๋ยวขอลองสุ่มก่อนนะครับอ่า drop ด้วยนะฮะก็ได้จากการแบบขุดแร่ก็มีตกปลาก็ได้นะครับนี่มาที่วาโนคุนิเนี่ยนะครับเกาะกลางเนี่ยนะครับอ่าแล้วก็มาที่บริเวณตรงเนี้ยสามารถตกปลาหาได้นะครับผมเนี่ยแล้วเราก็สุ่มเผ่านี่เลยชินิกามินะครับผมจะขึ้นชื่อเดี๋ยวจะขึ้นชื่อให้เออนี่ฮะเวลาสุ่มได้เนี่ยเราก็เปิดตรงนี้ดูก็ได้ครับนี่ฮะเปิดดูเลยว่าเราได้เผ่าอะไรนะครับอ่าถ้าเราได้คำเนี้ยเหมือนน้องคนนี้นะครับผมนี่ฮะเราก็เก็บไว้นะคุณผู้ชมอ่าเก็บไว้เก็บ <laughs> จะร้องเพลงเซลฟูแต่ลืมเนื้ออ่ะโอเคก็อย่างแรกเลยสุ่มเผ่านะคุณผู้ชมก็อย่างที่สองเลยให้เราเนี่ยทำการหาตั๋วเสกบอสนะคุณผู้ชมก็คือนี่แหละฮะตั๋วเสกบอสมาที่วาโนคุนินะครับนี่มาที่นี่นะคุณผู้ชมแล้วก็จากนั้นเนี่ยตั๋วเสกบอสเนี่ยรู้สึกว่าจะเปิดกล่องได้ด้วยนะนี่แต่ว่าใครขี้เกียจเปิดกล่องนะฮะก็สามารถมามาที่วาโนคุนิได้นะครับนี่มาที่นี่ปุ๊บนะฮะขึ้นมาบนนี้นะครับผมจะเจอ เอ็น พี ซี ตัวนี้นะครับผม และเราก็ซื้อได้เลยนี่โอ้โหแป๊บนึงนะเสียงคีย์บอร์ดอาจจะดังหน่อยนะครับอ่ามาที่นี่แล้วก็ทำการแลกได้เลยครับนี่ฮะใช้เงิน ห้าหมื่น แล้วก็ตามด้วยเหล็กสิบห้าก้อนเหล็กก็ได้จากการแบบไปเกาะไอ้ที่มันมีมนุษย์ต่างดาวอ่ะเออมียานอวกาศมันจะมี monster เออไอตัวที่มันแบบเป็นเอเลี่ยนนะเออแล้วก็ตีมันนะครับแล้วก็ทำการมาซื้อตั๋วเยอะๆเลยปุ๊บกันเกลือ เพราะเราต้องเอาไปเสกบอส Ichigo นะครับผมนี่ อ่านี่เป็นวิธีซื้อที่เสกบอส Ichigo นะพอเราซื้อมาแล้วเราก็ไปที่เกาะตรงนู้นนะครับอ่าใครหาทางไม่เจอก็กดไปที่ตรงนี้นะครับแล้วก็ไปที่เกาะเลเวล หนึ่งเออแปดร้อยแปดร้อยครับนี่ฮะอ่านี่มันจะนำทางไปแล้วก็ไปได้เลยครับ นี่จะเป็นเกาะหน้าตาแบบนี้นะฮะ มาแล้วให้คุณผู้ชมครับมาที่ฝั่งนี้นะครับมันจะมีสะพานใช่ไหมสองฝั่งนี่มาที่ฝั่งนี้ แล้วก็มาเสกบอส Ichigo นะครับนี่ เสกไปเลยตัวนี้นะครับนี่ปุ๊บ เสกเสร็จแล้วเราก็ตีมาเลยแล้วก็หาสองชิ้นนี้ เอ่ออาซาชิหนึ่งชิ้นนะครับแล้วก็ตามด้วยป้ายยมทูตนะครับนี่อาซาชิ ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ไอชินิชินิกามิอ่าชินิกามิก็คือแป๊บหนึ่งนะมันก็คือแบบว่าป้ายยมทูตนี่เราหาไปเลย ห้าจุดศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับนี่ได้จากการตี Ichigo นะครับผมระหว่างนี้มันก็อาจจะ drop เสื้ออะไรต่างๆด้วยนะผู้ชมนะฮะอ่าหาเลยครับคุณผู้ชม เอาละครับก็เดี๋ยวเรามาดูอย่างสุดท้ายกันดีกว่านะฮะอย่างสุดท้ายเลยนะฮะก็ได้จากการมาที่ฝั่งนี้นะครับผมอ่ามาเลยมาเลยข้ามสะพานมาข้ามสะพานมาเดินมาตรงถนนฝั่งนี้นะฮะแล้วก็ตีพวก Hollow นะผู้ชมนะครับอ่าไอตัวไหนที่มันชื่อ Hollow เดี๋ยวเราตีเลยครับอ่าไอตัวเนี้ยชื่อ Hollow นะครับนี่จัดการมันเลยมันจะ drop เป็น Hollow Mask นะผู้ชมนี่ หาหน้ากากที่มันใส่เนี่ยนะครับนี่หาไปเลยปุ๊บนี่เห็นไหม drop แล้ว หนึ่งร้อยชิ้นนะครับอ่าหนึ่งร้อยชิ้นนะคุณผู้ชมได้จากการตีพวกนี้นะครับผมฝั่งเนี้ยนะครับเนี่ยฝั่งนี้มันจะ drop เนี่ยนะครับอ่ามันจะ drop ง่ายถ้าไปฝั่งนั้นเนี่ยเหมือนจะไม่ drop มันจะมี monster สองฝั่งใช่ไหมตรงนั้นน่ะไม่ค่อย drop นี่ตรงนี้ drop เยอะนะครับอ่าตีไปเลยหนึ่งร้อยชิ้นพอเรามีครบทุกชิ้นเราไป craft ที่ เอ พี ซี ได้เลยครับอ่าที่ผมบอกไปนะอ่ามาเลยครับ เอ พี ซี ลูเคียจะอยู่ที่เกาะนี้เลยเกาะเลเวลแปดร้อยนะคะจะอยู่ที่บริเวณบ้านหลังคาสีน้ำไอสีแดงสีแดงเออนี่ฮะโอเคก็ให้เราทำการ craft ได้เลยครับนี่ เตรียมตังค์มาด้วยนะหนึ่งล้านบาทนะครับแล้วก็ตามด้วยอาซาชินะครับผมหนึ่งชิ้นนะฮะแล้วก็ตามด้วย ชินิกามินะครับผมนี่เป็นป้ายยมทูตนะผู้ชมแล้วก็หนึ่งชิ้นแล้วก็ Hollow Mask หนึ่งร้อยอันนะครับแล้วก็เผ่าชินิกามิเลดนะครับนะสุ่มมาให้ได้นะแล้วก็ทำการซื้อได้เลยนี่ครับแหมจังหวะซื้อได้เลยเนี่ยน้ำลายไหลจัดโอ้โหโอเคน้ำลายพุ่งเลยนะคะแม่เดี๋ยวขอเช็ดไมค์แป๊บนึงแล้วกันนะเอาเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่า skill ของมันจะเป็นยังไงนะครับแต่ก่อนอื่นเลยขอเช็ดน้ำลายจากไมค์ก่อนนะครับแม่ใส่อารมณ์มากไปหน่อยนะฮะอ่ะอ่ะเอาละครับก็เดี๋ยวเรามาดู skill กันดีกว่านะผมก็ยังไม่เคยเห็น skill นะแต่เคยเห็นท่าฟันแล้วนะครับนี่การฟันจะเป็นสีฟ้านี่ ตวัดไปตวัดมานะครับนี่ฮะนี่คือ เอ็ม วัน นะครับส่วน skill แรกเลย skill แรก นี่เทสกะเทนโชนะครับนี่ skill สอง เป็นการพุ่งไปแล้วก็สับสองสองสองชักสองครั้งเออสองครั้งนี่ เทสกะเทนโชท่าแรกท่าสอง skill สาม เป็นการควงควงดาบนะแล้วก็ทิ่มลงพื้นนะครับแล้วก็มีออร่าพลังออกมา skill สี่ เทนสึกะเทนโชนะครับแบบอลังการนะมี cutscene ด้วยนะครับ skill B ไม่มีนะครับ เฮ้ย นี่คือ skill F นะครับผม skill F นี่คืออะไรไม่รู้นะครับแต่มันออกมาแป๊บเดียวหายเลยนะครับเออผมก็ไม่รู้ว่าท่านี้คืออะไรนะคุณผู้ชม นี่ skill F นะดูท่าแรกไหม เทนสึกะเทนโช นี่ท่าพุ่ง นี่ท่าสาม อ่าแล้วก็ตามด้วยท่าสุดท้ายเลยท่าสี่นะครับอ่าแต่ยังไม่สุดท้ายนะท่าท่าสุดท้ายมีตัว F นี่ฮะเทนสึกะเทนโชครับแบบไม่มีเสียงเอฟเฟกต์ นี่ โอ้โหนี่ก็เป็นพลังของดาบอิจิโกะนะครับเดี๋ยวเรามาดูความแรงกันดีกว่านะ อ่าผมจะลองสู้กับบอสอิจิโกะดูนะครับนะว่ามันจะแรงขนาดไหนและท่าตัว F มันคืออะไรทึบ นี่เฮ้ยว่าไงอิจิโกะเออ slash ไปควงดาบหน่อย ทิ่มลงพื้นจังหวะนี้ครับ dash หน่อยอ่า dash หน่อยครับ dash dash หลบหาจังหวะหน่อย เทสึกะเทนโช เต็มเต็มหูแรงนะ เฮ้ยแรงแรงแรง เป็นดาบที่เก่งเลยโอ้โหดูดิ แม่งโคตรเก่งแล้วครับผมแต่ผมก็ไม่รู้ว่าท่าตัว F เนี่ยมันคืออะไรนะครับเดี๋ยวผมจะลองทดสอบพลังแป๊บหนึ่งแล้วกันนะครับเออเนี่ย มันน่าจะเป็นการฮิวเลือดหรือเปล่า อ่ะกดไป ตัว F คืออะไรไม่รู้นะน้องๆนะผมจะลองถามเจ้าของ ไอ ดี ดูนะว่าตัว F เนี่ยมันคืออะไรนะครับ นี่ท่าแรก damage หนึ่ง ห้าพันแปดสิบเอ็ดนะครับนี่ damage ท่าแรกนะผู้ชมต่อไปท่าสอง ห้าพันเจ็ดสิบสี่ส่วนท่าสาม หกพันเจ็ดร้อยนะครับ หกพันเจ็ดร้อย แล้วก็สามารถแบบว่าทำ damage เป็นวงกว้าง skill ตัว V ไอตัวเออตัว V อุ้ย อุ้ย สองหมื่นสามพันหนึ่งร้อย นะครับผมนี่ฮะแรงมาก ส่วนตัว F ก็ยังไม่เข้าใจนะว่าตัว F คืออะไรนะครับเดี๋ยวผมจะลองไปถามเจ้าของ ไอ ดี นะว่าพลังมันคืออะไรกันแน่นะคุณผู้ชมนะฮะนี่ขอบคุณรหัสจาก เอส เอส อาร์ นะครับนี่ฮะโอ้โหเจ้าของรีวิวนะครับอ่าเจ้าของแปลว่าเจ้าของรหัสที่ให้ยืมรีวิวแม่ใจหลายๆด้วยเนาะนี่ เอาละครับก็เดี๋ยวเรามาเปลี่ยนรหัสกันสักหน่อยนะครับนี่ฮะรหัสนี้คือน้องคนนี้แหละครับโพซ่า เอส พี เอส โอ พี นะครับ เอส โอ พี สาม นะครับเจ้าของ ไอ ดี นะครับเขาอยากให้พี่รีวิวแต่ว่าผมได้รีวิวคนแรกไปแล้วไงก็เลยแบบว่าเออเห็นน้องเขาแบบอุตส่าห์อุตส่าห์จะให้ยืมรีวิวก็เลยเอามาสอง ไอ ดี เลยนะฮะแต่ครั้งนี้เนี่ยจะมารีวิวเสื้อนะผู้ชมนี่ อ่าเสื้อของอิจิโกะนะครับได้จากการตีบอสอิจิโกะเลยนะครับมันจะบวก ability นะ เจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับนี่ อ่าจะเป็นหน้าตาแบบนี้นะฮะบวก ability เจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็บวกเลือดห้าร้อยนะครับ ability ability ก็คือนี่นะฮะเวลาที่เราใช้หมัดโกโจนะครับมันไม่ได้เป็นหมัดนะมันเป็นพลังนะครับพลังโกโจพลังซูนะอะไรแบบนี้นะครับที่เป็นโหมดหมู่พลังเนี่ยนะครับมันจะบวกประมาณ เจ็ดจุดห้า ห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็บวกเลือดห้าร้อยนะครับผมนี่ฮะอ่านี่ครับนี่คือความเทพของเสื้อนะส่วนเผ่าอิจิโกะเลยนะเผ่าไอ ชินิกามิเนี่ยบวกอะไรบ้างมาดูกันนะครับบวก สิบเปอร์เซ็นต์ ดาบนะครับเออ damage ดาบมันจะบวก สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ลดความเสียหายบวก ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับมันจะลดความแบบยังไงล่ะลด damage จากคู่ต่อสู้อ่ะเออบวก ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับมันก็จะบวกแบบว่าสองลบดีก็คือหาคีสังเกตนะครับอ่ามันจะบวกสองนะครับผมนี่ฮะจากเดิมหลบได้ห้าบวกเข้าไปเป็นสองนะครับนี่หลบหลีกได้สองกลายเป็นเจ็ดนะครับนี่แล้วน้องคนนี้นะเจ้าของเจ้าของ ไอ ดี นี้นะครับเขาไอ้นี่ด้วยเขาตีบวกแบบโอ้โหระดับแบบค่อนโหดเลยครับนี่คุณผู้ชมเดี๋ยวให้ดูเดี๋ยวให้ดูนี่ เหมือนเขาจะตีบวกอย่างเก่งอะครับคุณผู้ชมอันไหนก็ไม่รู้นะที่เขาตีบวกนี่ ระดับ เอส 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 นะครับผมบวกสามสิบห้า damage นะครับ และอันนี้เขาได้บวกไหมเดี๋ยวดูก่อน อันนี้ก็ไม่น่าได้บวกนะผู้ชมแต่ถ้าเกิดว่าบวกเนี่ยโหดเลยนะครับเอออันนี้ก็เป็นแบบว่าระดับโหดอยู่แล้วมั้งนะครับผมนี่นะระดับ เอส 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 มาดูกันว่ามันจะโกงขนาดไหนนะฮะอ่ะมาดูกันเลยครับคุณผู้ชมแต่ก่อนไปเนี่ยเราต้องหาบอสซะหน่อยนี่เจอแล้ว เออเอาเกาะนี้เลยครับอ่าทดสอบ damage ระดับ เอส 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 อิจิโกะนะคุณผู้ชมนะซึ่งเทพนะดาบนี้เออผมก็ลืมถามว่าตัว F ทำอะไรได้นะครับเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมให้คุณผู้ชมตอบดีกว่า <laughs> เออลืมถามเลยนะครับมันน่าจะบวกเลือดนะครับแต่บวกนิดเดียวหรือเปล่าเออนะฮะอ่ะ ตายซะเถิดไอ้เจ้าอะไรดิเอาไอเซนดีกว่า อ่า บอสไอเซนปะทะอิจิโกะนะครับ ข้าคืออิจิโกะ วันนี้ตายซะเถอะไอเซนเล่าไม่ใจโอเค ไอเซนเล่าไม่ใจมาเตรียมตัวเลยตานซะไอ้หนูฮึบ เทนสึกะเทนโชเรียบร้อยหนึ่งที อ้าวมีส่วนมีส่วนนะมึงเจอท่านี้หน่อย จากเดิมสองหมื่น รับนี่ไปซะ ไออันนี้เบากว่านั้นอีกนะครับเบากว่าน้องคนนั้นแต่ว่าโอ้โหไอเซนเกือบไม่รอดนะครับ ไออันนั้นน่ะน่าจะโดน monster สองสามตัวมั้งมันก็เลยแรงเออ เฮ้ยยะเรียบร้อยครับโอ้โห แม่งแรงจัดเลยครับเดี๋ยวลองบอสเออิจิโกะก่อน มามาเจอตัวเองซะหน่อยนะฮะ เจอร่างโคลนครับนี่ ซองจินวูปะทะซองอิจิโกะนี่ โหถือว่าเล่นมันเลยนะเล่นมันเลยเล่นมันเลยสัตว์ใจ เจสกะเทนโช ฮึบนี่ตัว F ฟันเข้าไปฟันเข้าไปฟันเข้าไปเรียบร้อยครับผมเฮ้ย โกงจัดจัดเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมึงไปใครเนี่ย มันเป็นร่างเงาเหรอหรือว่ามันเสกเงาวะนะครับไอตัว F เนี่ยนะ ผมก็ไม่รู้ว่าไอท่าตัว F นั่นมันคืออะไรนะคุณผู้ชมนะฮะเออใครที่รู้ก็บอกด้วยนะผมก็บอกว่าถามคนดูแล้วกันนะลืมลืมถามเจ้าของ ไอ ดี นะฮะอ่ะก็คลิปนี้ก็มีประมาณนี้ครับคุณผู้ชมก็ลองไปหาดูได้นะไม่ต้องใช้ rank up นะครับผมไม่ต้องใช้ rank ระดับ S นะคุณผู้ชมสบายนะครับไม่ต้องแบบว่าคอยฟาร์ม rank อะไรเลยนะครับดาบอิจิโกะเนี่ยนะครับผมโอเคก็คลิปนี้ก็มีประมาณนี้แหละครับคุณผู้ชมก็ฝากกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจไปแล้วครับบ๊ายบายจ้า